เป็นอาหารว่างนะคะ ต้มแล้วก็ กินเพลินๆนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทุกท่านทุกคนค่ะ แม่มาวินก็จะมาทำ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทุกท่านทุกคนค่ะ แม่มาวินก็จะมาทำ เสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้กล้วยยังไม่เยอะเนาะเพราะแม่วินก็กำลังออกปีนะคะกำลังออกปีอยู่ สองเครือนะคะ ต้มเสร็จแล้วเราค่อยมาแบ่งปันนะคะ สวัสดีจ้า ห่อข้าวต้มนะคะข้าวต้มกล้วยเหมือนเดิม เมนูเดิมคิดอยากกินนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็กล้วยเนาะ ข้าวต้มกล้วยเมื่อห่อข้าวต้มนะคะเพื่อนๆ ทำไมมันมืดจังเลยนะคะ จะมาห่อข้าวต้มอีกค่ะ เมนูห่ออีกแล้วนะคะ เป็นอาหารว่างนะคะ ต้มแล้วก็ กิน เพลินๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แม่วินกับสีห่อไปเรื่อยๆนะคะ มา พอดีกินเนี่ยนะคะบ่ต้อง บ่ต้องกินนานเนาะ ห่อสิบ สิบโคนประมาณสิบโคนเลยนะคะ พอดีกินเนี่ยนะคะบ่ต้อง บ่ต้องกินนานเนาะ ห่อสิบ สิบโคนประมาณสิบโคนเลยนะคะ ห่อข้าวต้มกันจ้า นี่นะคะ ทางไหนก็คงจะห่อเป็นเหมือนกันนี่ละค่ะ ห่อข้าวต้มกันจ้า นี่นะคะ ทางไหนก็คงจะห่อเป็นเหมือนกันนี่ละค่ะ ห่อข้าวต้มกล้วยธรรมดานี่ละค่ะ เสียงสัตว์เลี้ยง สีเสียงสัตว์เลี้ยงกันรอบข้างเด้อค่ะเพื่อนๆนะคะ กล้วยก็ลูกพอดีพอดีนะคะ กล้วยลูกไม่ใหญ่นะคะ ข้าวต้มมัดข้าวต้มโคตรนี่เนาะ เดี๋ยวแม่วินก็จะ มัดร่วมกันแล้วก็จะไปต้มนะคะ ต้มเสร็จแล้วเราค่อยมาแบ่งปันนะคะ สวัสดีจ้า คนมาขายกล้วยพอดีแม่วินก็เลยจะห่อนะคะห่อข้าวต้ม พอดีกินเนี่ยนะคะบ่ต้อง บ่ต้องกินนานเนาะ ห่อสิบ สิบโคนประมาณสิบโคนเลยนะคะ ข้าวต้มมัดข้าวต้มโคตรนี่เนาะ เดี๋ยวแม่วินก็จะ มัดร่วมกันแล้วก็จะไปต้มนะคะ ก็แค่นี้ละค่ะ โอ้โห แดดมาแจมเลยนะคะ แดดแจมๆแบบนี้เมื่อวานฝนตกเลยค่ะเพื่อนๆนะคะห่อข้าวต้มนะคะเพื่อนๆ ทำไมมันมืดจังเลยนะคะ จะมาห่อข้าวต้มอีกค่ะ เมนูห่ออีกแล้วนะคะ ข้าวต้มกล้วยนะคะ ห่อบ่อยนะคะ แม่วินก็ห่อ บ่อยอยู่นะคะข้าวต้มนี่เนาะก็แค่นี้ละค่ะ โอ้โห แดดมาแจมเลยนะคะ แดดแจมๆแบบนี้เมื่อวานฝนตกเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ อิ่มแทนข้าวได้เลยเนาะ ข้าวต้มข้าวสารธรรมดาข้าวนี่แหละค่ะก็ใส่ถั่วดำนะคะ ก็ใส่ถั่วดำน้ำ กล้วยก็ลูกพอดีพอดีนะคะ กล้วยลูกไม่ใหญ่นะคะ เป็นอาหารว่างนะคะ ต้มแล้วก็ กิน เพลินๆนะคะ ก็แค่นี้ละค่ะ โอ้โห แดดมาแจมเลยนะคะ แดดแจมๆแบบนี้เมื่อวานฝนตกเลยค่ะเพื่อนๆนะคะเหมือนเดิมที่เคยแม่วินเคยห่อละค่ะ วันนี้นึกอยากกินนะคะพ่อค้าเพิ่นมาขายพอดีเนาะ พ่อกล้วยนะคะ มัดสิบโคนนี่เนาะ พออิ่มพอกินแบบขอบคุณที่รับชมนะคะ แม่วินกับสีห่อไปเรื่อยๆนะคะ มัด แม่วินก็ห่อบ่อยอยู่ค่ะ การห่อข้าวต้มนี่เนาะ ขอให้มีกล้วยนะคะ ห่อที่ละสิบ ห่อเสร็จแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทุกท่านทุกคนค่ะ แม่มาวินก็จะมาทำ ข้าวต้มมัดข้าวต้มโคตรนี่เนาะ เดี๋ยวแม่วินก็จะ มัดร่วมกันแล้วก็จะไปต้มนะคะ ก็แค่นี้ละค่ะ โอ้โห แดดมาแจมเลยนะคะ แดดแจมๆแบบนี้เมื่อวานฝนตกเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ห่อข้าวต้มกล้วยธรรมดานี่แหละค่ะ เสียงสัตว์เลี้ยง สีเสียงสัตว์เลี้ยงกันรอบขางเด้อค่ะเพื่อนๆนะคะ ข้าวต้มมัดข้าวต้มโคตรนี่เนาะ เดี๋ยวแม่วินก็จะ มัดร่วมกันแล้วก็จะไปต้มนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทุกท่านทุกคนค่ะ แม่มาวินก็จะมาทำ ช่วงนี้กล้วยยังไม่เยอะเนาะเพราะแม่วินก็กำลังออกปีนะคะกำลังออกปีอยู่ สองเครือนะคะ แม่วินก็ห่อบ่อยอยู่ค่ะ การห่อข้าวต้มนี่เนาะ ขอให้มีกล้วยนะคะ ห่อที่ละสิบ แม่วินก็ห่อบ่อยอยู่ค่ะ การห่อข้าวต้มนี่เนาะ ขอให้มีกล้วยนะคะ ห่อที่ละสิบเหมือนเดิมที่เคยแม่วินเคยห่อละค่ะ วันนี้นึกอยากกินนะคะพ่อค้าเพิ่นมาขายพอดีเนาะ ห่อกล้วยนะคะ ห่อข้าวต้มนะคะเพื่อนๆ ทำไมมันมืดจังเลยนะคะ จะมาห่อข้าวต้มอีกค่ะ เมนูห่ออีกแล้วนะคะ อิ่มแทนข้าวได้เลยเนาะ ข้าวต้มข้าวสารธรรมดาเฮานี่แหละค่ะก็ใส่ถั่วดำนะคะ ก็ใส่ถั่วดำนำ ห่อข้าวต้มกันจ้า นี่นะคะ ทางไหนก็คงจะห่อเป็นเหมือนกันนี่แหละค่ะ ห่อข้าวต้มนะคะเพื่อนๆ ทำไมมันมืดจังเลยนะคะ จะมาห่อข้าวต้มอีกค่ะ เมนูห่ออีกแล้วนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทุกท่านทุกคนค่ะ แม่มาวินก็จะมาทำ พอดีกินเนี่ยนะคะบ่ต้อง บ่ต้องกินนานเนาะ ห่อสิบ สิบโคนประมาณสิบโคนเลยนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทุกท่านทุกคนค่ะ แม่มาวินก็จะมาทำ ก็แค่นี้แหละค่ะ โอ้โห แดดมาแจมเลยนะคะ แดดแจมๆแบบนี้เมื่อวานฝนตกเลยค่ะเพื่อนๆนะคะเพิ่นมาขายกล้วยพอดีแม่วินก็เลยจะห่อนะคะห่อข้าวต้ม อิ่มแทนข้าวได้เลยเนาะ ข้าวต้มข้าวสารธรรมดาเฮานี่แหละค่ะก็ใส่ถั่วดำนะคะ ก็ใส่ถั่วดำนำ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทุกท่านทุกคนค่ะ แม่มาวินก็จะมาทำ ห่อข้าวต้มนะคะเพื่อนๆ ทำไมมันมืดจังเลยนะคะ จะมาห่อข้าวต้มอีกค่ะ เมนูห่ออีกแล้วนะคะ ข้าวต้มกล้วยนะคะ ห่อบ่อยนะคะ แม่วินก็ห่อ บ่อยอยู่นะคะข้าวต้มนี่เนาะ แม่วินก็ห่อบ่อยอยู่ค่ะ การห่อข้าวต้มนี่เนาะ ขอให้มีกล้วยนะคะ ห่อที่ละสิบข้าวต้มกล้วยนะคะ ห่อบ่อยนะคะ แม่วินก็ห่อ บ่อยอยู่นะคะข้าวต้มนี่เนาะ ก็แค่นี้แหละค่ะ โอ้โห แดดมาแจมเลยนะคะ แดดแจมๆแบบนี้เมื่อวานฝนตกเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ แม่วินก็ห่อบ่อยอยู่ค่ะ การห่อข้าวต้มนี่เนาะ ขอให้มีกล้วยนะคะ ห่อที่ละสิบแค่นี้ละค่ะ โอ้โห แดดมาแจมเลยนะคะ แดดแจมๆแบบนี้เมื่อวานฝนตกเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ กล้วยก็ลูกพอดีพอดีนะคะ กล้วยลูกไม่ใหญ่นะคะ เป็นอาหารว่างนะคะ ต้มแล้วก็ กิน เพลินๆนะคะ ออกข้าวต้มกันจ้า